เออตอนนี้พี่ทอนจะเอาตัวสี
ดูสีเขียวยังไม่ยังไม่เอาลงเอาลงไม่ได้เราให้มันตกเอง
โอ้ สุดๆละ จับดูไหมอิด
ไม่เอาอ่ะเพราะว่าดึงไม่ไหวหรอก
ตึงวะ
โอ้ย
เคยไปกิน
ชายเตชินถามว่าใครไลค์อ่ะ
ฮะ
อ๋อเพื่อนทอนค่ะเป็นเพื่อนทอนค่ะ สวยด้วยนะคะจีบไหมคะนี่
หัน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 หน้ากล้องกล้อง
<laughs> ไม่เอาใส่ชุดนอนก็ชุดนอนไม่หันกล้อง
นะ เพราะว่า อ๋อ เพราะว่ากล้องหน้ามันใช้ไม่ได้กล้องหน้ามันโดนน้ำตกมันใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่กล้องหลัง เมื่อพุ่งปลอแต่น้องนุ่ เมื่อเมื่อพุ่งสดบ่เมื่อพุ่งเมืองต่างลิงแคลง
ชายเตชินผู้สาวเหรอ
แล้วก็ตำรวจก็ครูก็มอ
บ่แม่นผู้สาวคุณนายทอนด้วยจ้าเป็นหมูคุณนายทอนจ้า
ส่งมาด้วย
ทำขายเปล่าครับอ๋อใช่ค่ะทำขายด้วยค่ะ
ขายให้หลวงพี่ถูกๆเลยตอนแรกอะ
ทำ
มืออ่านมือคอมเมนต์พองตอบพี่พองตอบกินคอมเมนต์
ทำขายด้วยค่ะ แล้วแต่ออเดอร์มาค่ะ
นี่หาสีขาว อิดกลางมาแล้วนะ
โอเคเราจะให้ดูนะตอนนี้
ซูมด้วยนะซูมเป็นบ้านเนี่ย
เป็นสี่เธอก็
เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสีว่าว
นี่นะคะกำลังมาแล้วนะ
จะเอาว่าวสีเขียวไปเลาะออกแล้วเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีดำเหลือง
อ๋อ มันทำไมมันจะมองเห็นกว่า
เออ มันจะดูสวยกว่า
อืม
สีเขียวแล้วแบบว่าปีกข้างๆเป็นสีแดงมันไม่สวย
ขาวชมพู
ถ้ามีตังค์อ่ะไอ้ไปซื้อไอ้ผ้าร่มอ่ะอยู่
ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะใหญ่กว่า
นนแดงน่ะม้วนแปดสิบบาทเอง
ใช่ง่ายเหรอ
ก็รู้ว่าชงายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว
ก็คือก็คือการดึงนี่คือ
พี่ทอนเห็นอยู่ร้านหนึ่ง
ต้องใช้แรงเยอะมาก
มันขายเยอะเลยมีผ้า
เพราะว่าลอง
ผ้าไอ้เนี่ยเยอะเลย
เพราะว่าเราแค่ลองกระตุกเชือกเราก็ดึงไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ร้านหันซ้ายไม่มี
ฮะ
ร้านหันซ้ายไม่มี
มันมัน
ไม่มี
มันตัวใหญ่มากอะ
ร้านโชคดีอะไรก็ไปดูไม่มี
ไม่มีไม่มี
มันตัวใหญ่มากแล้วก็
แล้วก็ไปซื้อกาวมา ไม่ต้องเย็บไม่ต้องทุน
ถ้าเป็นกาวร้อนใช่ไหม
อืมกาวร้อนหน่อยกาวพี่ซื้อมาเยอะ พี่ซื้อมาพันสี่อ่ะ
เออแพงเกิน
แพงเกินอะไรอ่ะก็มันลังหนึ่งเนาะ ลังหนึ่งก็ไปซื้ออ่ะพี่ว่าห้าสิบบาท
เราใช้กาวร้อนใส่ได้ไหมกาวตาช้างอย่างเงี้ย
มันแปะไม่ได้ แปะแปะทำไมกาวช้างกาวช้างยี่สิบบาทไอ้จะแปะไม่ถึงว่าหมดหมดแล้ว กาวเนี่ยดีที่สุดเดี๋ยวไปทำให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำแค่ทากับไม้อะแล้วก็ใส่ อยู่แล้ว แล้วก็เอามีดมีดโกนอ่ะกรีดออก มันต้องไปแปะแบบนั้นเลอะเทอะ อะไรอะไรเด็ก
เออเป็นรูเป็นรูอยู่
เป็นรูพรุนอยู่เนี่ยถ้าจะถ้าจะแปะถุง
รูไม่พอมาเย็บเย็บ
พี่ทอนพี่ทอนเอ่อมีน้องเขาถามว่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะว่าวถ้าจะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบหกร้อยบาท
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาทนะคะ ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้น
ความยาวความยาวความใหญ่ของว่าวประมาณเท่าไหร่
แต่แต่แพงสุดอยู่ที่แพงสุดอยู่ที่พันห้าห้าสิบนั่นแหละ
ความเอ่อราคาเริ่มต้นนี่ความยาวของว่าวความใหญ่ของว่าวเท่าไหร่คะ
เมตรห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ
ห้าสิบ เมตรห้าสิบเมตรหกสิบนะคะราคาเริ่มต้น
อืมมันมันแล้วแต่เนาะบางทีมันแล้วแต่บางทีอยากทำให้ใหญ่ก็คือใหญ่อะ นะ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ถูกต้องอืม
เพราะวันนี้วันนี้เราอารมณ์ดีบางทีก็ให้ตัวใหญ่ไปเลยถูกๆห้าร้อย
ถูกต้อง
ค่ะ
ประมาณนั้น
อ๋อ
จริง
ไม่ตายตัวเพราะว่าเราจะไม่ไม่ตายตัวแต่คนอื่นเขาจะตายตัวแต่นี่ไม่ตายตัว
ใช่
อ๋ออันนี้คือ
ราคาจะราคาจะไม่นิ่งด้วยราคาจะขึ้นขึ้นลงลงราคาไม่มีคุณภาพ เรียกว่าราคาไม่มีคุณภาพถ้าถูกใจเนี่ยสามร้อยไปเลย
<laughs> อ่าโอเค
อะไรเงี้ย อืม ใช่
ตามนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเนี่ยอย่างหลวงพี่เนี่ยขายให้หลวงพี่ไปตัวละห้าร้อยสามร้อยสี่ร้อยก็มี
อันนี้ใช้หลังคา
อ่าโอเค
ก็ดูผ้าลมอะทำว่าขาดทำขาดทุนไหมก็ขาดทุนแต่ก็ไม่เป็นไร
เออเมื่อคืนเมื่อ เมื่อคืนวงเดือนไม่ขึ้นเนาะ
เพราะเราอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเดี๋ยวได้อนุรักษ์อย่างน้อยอย่างน้อย
อ่า
ยังให้หลวงพี่เขามาสืบสานต่อ
อ่า
หลวงพี่เขามาเล่นต่อ
ตามนั้น
มันเพิ่มคนจำนวนคนเล่นเลย
ใช่
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยการเล่นว่าว
ใช่เราไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมาย
เพราะว่าปีหนึ่งการเล่นว่าวก็จะเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ช่วงนี้
ครั้งเดียว
ช่วงฤดูหนาว
เออ
<laughs> เราปีหนึ่งจะเล่นได้ครั้งเดียวแล้วก็เราจะได้ดูแบบนี้ก็คือปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
ฤดูหนาว
คนแก่เขาก็จะชอบนอนฟังเสียงเอง
ใช่แล้ว ลูบองลูบองสาวผิดต้องสาวจากฝั่งนู้น
ไม้ไผ่หรือก้านลานคะไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
สาวฝั่งนู้นออกไปก่อน
คุณพี่ขา
นี่นี่สาวจากตรงเนี้ยสาวจากเชือกเขาน่ะ เออสาวจากตรงนั้นไปกองก่อนเออบาดกันหอย
คุณพี่ขา คุณพี่ขา
ว่า
ไม้ไผ่หรือก้านลานคะ
ไม้ไผ่ครับการลานไม่ได้เล่นเลย
ไม้ไผ่ค่ะก้านลานยังไม่ได้เล่นเลยค่ะปีนี้พี่เขาบอกค่ะ
ครับการลานไม่มีประสบการณ์เลยครับเพราะว่าไม่ไม่ชอบเบ้า ไม่ชอบเบ้าหนัก
อ่า พี่ก็บอกว่าไม่ชอบก้านลานเบ้ามันหนัก
ก้านลานก้านลานทำว่าวได้ด้วยเหรอ
ทำได้ทำไม้มันสวยแต่มันหนัก มันหนักเล่นลมเบาไม่ได้หัวมันทิ่ม เบ้ามันขึ้นไม่
ต้องเล่นลมแรงๆเลยใช่ไหม
เบ้ามันขึ้นไม่ดีมันขึ้นไม่สวย มันหนัก
อืม
มันไม่เบาเป็นพวกนี้ แต่ว่าวหนัก มันก็ดีอยู่นะถ้าว่าวขาดมันไปไม่ไกล
อืม
มันหนักตัวมันหนัก แต่ถ้าว่าวเบาถ้าขาดไปก็ไปไกล
หนักหมู่บ้าน
ใช่ตัวนี้สี่กิโลละ
ราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึงหกร้อยนะคะความใหญ่ของว่าวก็ประมาณเมตรครึ่ง
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
เมตรเมตรห้าสิบ
เมตรหกสิบเงี้ยประมาณนั้น
ประมาณเนี้ย แต่แต่ก็แล้วแต่อารมณ์เอ่อ
แล้วแต่อารมณ์ศิลปิน
professional ที่เขาจะทำนะคะถ้าอารมณ์ดีก็จะให้ตัวใหญ่นิดนึง
อารมณ์นี้ก็ให้สองเมตรไปเลย
ถ้าอารมณ์ดีก็ทำให้สองเม็ดไปเลยเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ยึดดู ส่งส่งหลวงพี่หน่อยส่งหลวงพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่อง
ยึด
สักพักเดียว
ส่องหลวงพี่หน่อยส่องส่องหลวงพี่หน่อย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อุ้ยไม่ชัดเลยเพราะว่าพี่ทอน
ต้องโฟกัสอ่ะ
ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ตอนนี้ หลวงพี่มาช่วยเก็บเชือกแล้วนะคะ บ้านบ้านใกล้เรือนเคียง อ่าบ้านใกล้เรือนเคียงละหันทรายนะคะ
น้องแตก
วันที่สิบเจ็ดเราจะมีอ่าขันโตกที่วัดป่าละหันทรายนะคะ คือขันโตกคือการนั่งทานอาหารแบบโบราณสมัยแต่ก่อน แล้วก็จะมีดนตรีแล้วก็มีการรำโชว์
รำวง มีรำวง
เอ่อมีรำวงนะคะ
แล้วก็มีการปล่อยว่าวเอก
แล้วก็แล้วก็มีการปล่อยว่าวแอกใส่ไฟนะคะ ประดับเพื่อความสวยงาม เพื่อที่จะให้
เป็นบรรยากาศแบบโบราณ
ใช่เป็นบรรยากาศแบบโบราณ เพื่อที่จะให้เอ่อ
สี่ท่านหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งขันโตก
จองโต๊ะได้นะคะ สี่จองโต๊ะหนึ่งโต๊ะนี่คือหนึ่งพันบาทนั่งได้สี่ท่านนะคะ
ทางทาง จองทางเพจวัดป่าละหันทรายเลย
จองทางเพจวัดป่าละหันทรายเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อ่าคนไลฟ์ก็ไม่จะไม่มีเบอร์ของ <laughs> ของผู้ที่รับจองนะคะ คือบรรยากาศสวยมาก แล้วตอนกลางคืนคือวันที่
จะเปิดเปิดไฟโบสถ์
วันที่สิบเจ็ดคือจะมีการประดับไฟรอบโบสถ์กลางน้ำด้วยนะคะ ก็ จะ
สวยงาม
สวยงามแบบ จำๆมากๆเลยค่ะ ตอนนี้หลวงพี่ก็มาช่วยเก็บบ้านนะคะ ตอนนี้พี่ทอนก็ยัง ชักอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้พี่ทอนก็ยังชักแล้วก็สาวอยู่นะคะ
ใครมีเป้าเอามาวิ่งได้นะคะ วันที่สิบหก
ยังไม่เสร็จเลย
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยพี่ทอนบอก
นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น กำลังบินมาอยู่
พี่ทอนคะโอนหรือปลายทางคะถ้าเกิดจะสั่งว่าว
โอนครับผม
โอนค่ะโอนค่ะ
ไม่มีปลายทางเลย
โอนได้ค่ะ โอเคใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ ไม่ต้องซูมแล้วเนาะมันใกล้แล้วมองเห็นแล้ว
มองเห็นแล้ว
ตัวหนึ่ง
ซูมไม่ได้ซูมใหญ่ๆเดี๋ยวไปตัดเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันไปก๊อปปี้รูปภาพตรงนี้ได้ ก๊อปปี้แบบเอาวิดีโอมันออกมา จากไลฟ์สดอะ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
นกเอ้ยไม่ใช่บินเครื่องบิน
เครื่องบิน
อ๋อ ทำไมบินต่ำจังเลย
ต่ำมากอะ
เออมองเห็นเลยอ่ะ
มันกำลังพุ่งขึ้นมั้ง
สงสัยเฮ้ย
อ๋อบินต่ำนี่แหละลมลมลมข้างบนอยู่สูงเอ้ยลมข้างบนมัน
มันแรง
มันแรง สุดยอดหลวงพี่เอ้ย ทำต่ำนะนี่ ถ้าไม่มีถุงมือเดี๋ยวผมเสร็จเลย ครั้งแรกที่ได้ใช้ถุงมือครั้งที่สองนี่แหละ ตอนนั้นไม่เคยใช้เลยมือเปล่า
มือด้านเลยใช่ไหมสาวบ่อย
โอ้สุดๆเลยเจ็บมาก
สาวบ่อยหรือชักบ่อยเอาดีๆ
ทั้งสองอย่างเลย <laughs> ขำขำขำอีนี่ขำ เดินเดินยิ้มเลยเดินยิ้มเลย
อ่า
เดี๋ยวทั้งสองอย่างเลยครับ ผมว่าพี่พอลามกว่ะ เดี๋ยวโดนแบนอีก
เออ
เอ้ยเราเอ้าใครคิดเยอะก็เยอะสิเราไม่ได้เยอะ
แบน เออ ใช่
เราไม่ได้คิดเยอะไงเราเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวปลิวอีกแหละไอ้เขานี้
เดี๋ยวปีวี
<laughs> ไอ้เขานี่ปลิวอีกเหนื่อยอีก
หลุด หลุดริ้วเลยใช่ไหมคราวนี้หายริบเลยใช่ไหมเดี๋ยวโดนแบนอีกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูด
หายเลยจะได้ขาย เหมือนอะไรนั่นน่ะอะไรนะ YouTube พวก YouTube พวกไอ้นี่ก็ไม่ได้นะแบนจริงๆเลย
เออปลิวบางทีผู้ติดตามตั้งหลายแสนคนแล้ว
ทำไมเนี่ย อืม
มาทำอะไรแบบลามกจกกระเปดนี่ปลิวนะไอ้เขาปลิวเลย
จบเลยหายเลย เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่จะหาคนได้อีกยากอีก โอ้ไก่แล้วตาดู
ไว้มึงมึงมึงกูมุ่งขายเลย
ฮะ
ลงเฟซไปขายเลยตัวเท่าไหร่
ครับ โอ้ครับผมครับ เจ้าเลย
ไหนไอ้แอกมันล่ะ
แต่ขาดหมดแล้ว อันนี้ตาอะไรตาแอบ่
เออ
ตาแอบ่
เออ
ตาแอ
เออ
อ๋อเออ
มันละมึงไง
ครับ
ประสาทเสียแล้วบ่
ไม่ดูหน้าเหมือนตาแอเลย
เอ้า
หน้าบวมๆยังไง ให้ตาแอกินไหมนี่
ฮะ
ตาแอบ่
เออ
ครับ
ประสาทเอ้ย
เออสามสามรอบอ่ะคือแบบ
มึงสามรอบไปเลยมึงมึงสามรอบ
ไม่ผมสงสัย
สามเออสามรอบก็ถามอยู่นั่นแหละ
ดูหน้าไม่เหมือนเลย ว่าเอาวัวมาเริ่มถึงนี่เลยนะ
โอ้ไม่เลี้ยง นี่เลี้ยงคือผมนี่
ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วนะคะ
อ๋อครับ
ใช้วันนี้อยู่นี่แหละ
มาดูตามาดูว่าผมหนูดูว่าผมก่อนนะนะ
ไม่น่าจะตกน้ำนะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ดึงห่างออกจากสระอยู่
ดูด้วยตัวนั้นสีเหลืองนะ
ไหน
นี่อยู่ข้างหลัง
แต่ตัวเมื่อกี้ตกน้ำนะหางตกน้ำ
ไปจับดูไปจับดูไปจับดูไม้มันผมเหลาไม้อย่างดีเลยนะ ผมเหลาไม้ระดับขั้นเทพเลย
นี่หลวงพี่กำลัง
แน่จับดูวะไม่เชื่อผม ผมเหลาไม้อย่างดีเลยเนี่ยไม้ ไม้ปีกว่าวน่ะจับดูไม่ใช่ไม้ปีกว่าวน่ะ
บรรยากาศ
อ๋อมันเอาไป
ไม้ปีกว่าวนะจับดูก่อน ถ้าจับไม้ปีกว่าวเป็นไง ฝีมือผมเหลากลมไหม
เดี๋ยวกูจะเอาไปแทงไอ้เวลา มึงหาไว้ สองตัวเด้อบอกจะโอดไปแล้ว
เขา เขาจะเปลี่ยนมาแข่ง
ฮะ
เที่ยวนั่นแหละโอดเอาไปแข่ง
ในเมืองแล้วดิ
อะไร
อ๋อ
เราอ่ะ
แข่งที่เมืองเรา แต่ก่อนเขาแข่งที่ไหน
ห้วยลาด เขาจะเปลี่ยนมาแข่งในเมืองแล้วดิ
เอาเอาไปแข่งคุยลาดนะ
ฮะ
เขาจะเปลี่ยนมาแข่งในเมืองแล้ว
งานว่าวนะนะ
โอ้ดีเขาไปแข่งในเมืองพวกเราจะไปไปไหม
เขา
ไปพี่ทอนมีพวกอยู่นั่นเยอะ
วิ่งตรงสนามช้างเลยอ่ะ
ฮะ
วิ่งตรงสนามฟุตบอลเลยอ่ะข้างๆที่อยู่ยาวอ่ะ
อืมอาจ
จริง
มันวิ่งไม่ได้เขาไปตั้งโชว์เดี๋ยวไปถามเพื่อนอีกทีหนึ่ง
เขาจะเปลี่ยนมาแข่งในเมือง
แข่งในเมืองก็ตั้งโชว์เก็บบัตรห้าร้อยนู่น เก็บบัตรคนไปดู เอาเงินเข้ากระเป๋า เดือๆอืมแต่เราพูดไม่ได้เดี๋ยวมันออกอันนั้นมันเป็นกลุ่มด้วย
งามงามเลย
วงใน
เอาแต่แต่ปกติเขาแข่งอยู่ที่ห้วยลาด
ใช่
โคราชใช่ไหม
แต่ห้วยลาดก็ไม่ไกลจากเมืองดอก
ไม่ไกล
ฮะ
ประมาณสิบหก
ดูดูดูเฉลยแล้ว
โคราชใช่ไหมห้วยลาด
ห้วยลาด
อู้
โอ้ ลืมตอนนี้คือ คือ อยู่อยู่บนอยู่บนหัวพี่ทอนแล้วนะ
ขึ้นหัวแล้ว
ไม่ถ้าเราถ้าเราไปเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันได้ มอเตอร์ไซค์คนละคันคนละคันเลยตำรวจไม่จับด้วย
โอ้มอไซค์ไม่สู้ดอกเด้
เฮ้ย
อ
ไม่มันคลาสสิกมากอ่ะเนี่ยไปมาแล้วมอเตอร์ไซค์เอาเบาไปด้วย
ก็ โอ้โห
โว้
เนี่ย
โอ้ยแบกแบกว่าวแบกว่าวใหญ่ตัวขนาดเนี้ยขี่มอไซค์ไป
ว่าก็จะไม่หักนี่
ใช่
บ้านเหรอเธอ
เนี่ย ไปมาแล้วนะทำมาแล้วอ่ะ
โอ้ย บอแมนดอก
แต่เราไม่เอาว่าวไปไงแต่เราไปเที่ยวไงเข้าใจไหม
อ๋อ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไงมันคลาสสิกแล้วไปหาเพื่อนที่นู่น
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมทักไปสอบถามอีกทีโอเคค่ะ
ดูเด่นเลยดูขึ้น
มาแล้วนะคะ
ตอน
ครับ
ใกล้แล้วนะคะ
มึงประมูลขายตัวนี้เท่าไหร่
ประมูลอยู่ที่ห้าพันครับ
มึงจะบอกว่าเราดีๆ
ดีๆครับ
ห้า
ดีๆ
ห้าพัน
ครับ ไม่งั้นผมไม่ได้อะไรหรอกค่าแรงผมยังไม่ได้เลย
เออ
ห้าพันนี่ถูกสุดแล้วนะบางคนขายเป็นหมื่นเลย ดูตาดูว่านี่ตาดูมา เห็นไหม
ไอ้นี่คันเบ็ดเหมือนกันนี่นี่
ลงมาแล้วนะคะ
คันเบ็ดครับ
ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ ห่างไม่น่าจะตกน้ำนะคะตัวนี้เพราะว่าดึงออกมา
ตกไงก็ตกเพราะหางยาว
โอ้
ตกอยู่เหรออุ้ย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 ตอนนี้พี่ทอนโดนว่าวดึงแล้วนะคะ
โหดมากต่ำๆนะอิดดู
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้สามสามเมตรเจ็ดสิบนะ
ตัวนี้เหรอ
สามเมตรเจ็ดสิบใช่เกือบสี่เมตรอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้สามเมตรเจ็ดสิบนะคะตัวนี้ความ
ดูต่ำๆเด่นดู
ความใหญ่ของว่าว
ไม่อยากตกดู
เออ
เวียดนามชอบทำอย่างนี้แหละ
เพียง
ทำไม
ใช่
ก็คือไม่อยากลงเป้าไม่อยากลง
ไม่อยากลง ว่าไม่อยากลงต่ำๆเนี่ยประมาณนี้แค่นี้เดียวเองดู
คือนิดความ
ดูดูหางดูหางตรงโบสถ์นะดูหางตรงโบสถ์ด้วย
ความ ความความความยาวนิดเดียวนะคะ
ดูดูหางตรงโบสถ์อิดโชว์หางตรงโบสถ์หน่อย
นี่ค่ะ คือน้องไม่อยากลงนะคะน้องน้องยังติดลมอยู่ไม่อยากลงนะคะแล้วก็เขาก็ดึง
อัครา
น้องเขาดึงพี่ทอนแล้วค่ะตอนนี้น้องเขาไม่อยากลงนะคะ
โอ้โห โหดเกิน นี่เด่นลงถ้าลงอย่างเงี้ย รู้ไหมลงแบบเนี้ย ไอ้ลงแบบไหน
ก็หนูม้วนเนี่ย
อ๋อม้วนเลยลงแบบนี้ก็ได้นะถ้าจะไลฟ์สดอ่ะตั้งกล้องแล้วไลฟ์สด
โอ้ยน้อง
หนูไม่มีแรงดึงอย่างนี้ลงพี่ทอน
คือน้องแบบ
ฮะ
หนูไม่มีแรงดึงแบบนี้ลงมันดึงแรงเราแรงเกิน
เหรอ อ๋อ
คือ
หนูต้องแบบว่าเอาไอ้ตัวม้วนอะรูดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆม้วนอย่างนี้ปุ๊บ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 แล้วก็รูดอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆม้วนอย่างนี้
ค่ะ โอเค
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะกว่าจะเสร็จนะ
อ่าระวังหัวนะระวังหัว
ทอนไลฟ์สดมันเด้งออกหรือเปล่าเด่น
ไหนมัน เอาไหม
เออเอาใหม่ถ่ายทอดใหม่เลย
ถ้ามันเด้งออกยังไง มันไม่เด้งนี่
มันเด้งออกถ่ายทอดใหม่เลย
มันไม่เด้งเพราะ
เริ่มศูนย์ใหม่เลย
ใช่เหรอ
ใช่เพราะมันเด้งออกมันเหมือนว่ามันให้ไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียว
โอ้
อ๋อ เอาอย่างนั้นแหละเอาทางมัน
อ๋อโอเค
ต่อยอดเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปตัดวิดีโอต่อจากนั่นแหละ
ตอนนี้เนาะน้องดื้อมากนะคะน้องไม่น้องไม่อยากลงเด้อ
ลูกท้ายก่อนเดี๋ยวทิ่มหัว งูหางลงน้ำแล้ว
น้องไม่อยากลงนะคะตอนนี้นะคะ
ระวังหัวนะระวังหัว
ได้มาแล้วนะ
เดินดูเดิน ดูวิธีการเล่นว่าว
ได้มาแล้วนะ
เออต้นไม้ด้วยนาย
โอ้ยดูน้องน้องต้านลมเต็มที่เลยค่ะอ้ายมาให้ฉันแล้ว
มา มา ว้าย
ลงตัวลงตัวอันนี้แหละสวยแล้วกำลังสวยงามเลยวู
ไม่อุตส่าห์ห้ลบอยู่ตรงต้นไม้แล้วคิดว่ามันจะไม่มานะนี่
เออ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากและสวยมาก
ไม่ เราน่ะอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่ามันจะไม่มาหาเรานะการเอาต้นไม้กันไว้แล้วยังจะมาอีก
ตัวนี้ใหญ่ตัวเออตัวนี้ใหญ่ของตัวตัวตัวสีเหลือง
ใหญ่มาก
เยอะมากสามเมตรสามเมตรเจ็ดสิบใช่ป่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สามเมตรเจ็ดสิบนะตัวนี้นะ
เนี่ยดูพันเบ็ดเห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็ใช้ใช้ผ้าพันไว้รอบหนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงให้กับมัน ใช้ผ้าพวกนี้พันพันไป ดูจากดูจากพวกเวียดนามเยอะ เยอะเท่านั้น เยอะได้เออเออ คือเป็นอะไรหรอก
ใครจะโหเลยค่ะ
เออ มันเยอะ
อ๋อที่มันหลุดออกมาจากนู่นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยพี่ทอนใช้เชือกหนาขนาดนี้เลยเหรอทำ
ใช่
กี่เส้นนี่
เกือบสี่เส้นค่าละสี่เส้น
ป้าสิบสี่เส้นยังขาดนะ
ไม่ไม่งั้นไม่ได้หรอกขึ้นไปไม่ถึงไม่ถึงสิบห้าทีหรอกเรียบร้อย
ยอม
ขาดรู้ว่าได้เส้นยังขาดนะเอาไม่อยู่นะเอออะ
เออ
แต่มันเสียงไม่เพราะหรอกแต่ว่า
เออ
มัน
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ไลฟ์สดไลฟ์สดมัน เขาเรียกอะไรนะ
มันเด้งมันเด้งออกมันเด้ง
มันเด้ง อันนี้เอาใหม่นะคะรอบสองโอ้ยเลยถ้าใครทันก็ได้เห็นตอนเอาว่าวตัวนี้ลงมาถึงพื้นนะคะเสียดายมากเลย
เล่นแล้วว่าหน้ายังผอมหมดแล้ว
หนูแหละหน้าดำหมดแล้วเมายิ่ง
เออเมาแล้วเหมือนกัน
นี่ตอนนี้
คนเล่นว่าเป็นอย่างนี้ทุกคนน่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ที่เอาลงเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเอ่อ
บางที
เอ่อไลฟ์สด หลุดนะคะอันนี้คือคือไลฟ์ใหม่เนาะ ตัวนี้ที่บอกว่าสามเมตรสามเมตรเจ็ดสิบนะคะ
ตัวเนี้ยถ้าเราไม่มัดปีกข้างหลังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสปริงใช่ไหมมันจะเด้งแล้วทำให้แพนได้ใช่ไหม
มันมัดแบบนี้แหละไม่ให้มันแพง
ตัวนี้ก็ทำกับ คัน
ใช่
ให้ให้มันให้มันยืดหยุ่นดี
เบ็ดตกปลาเหมือนกันนะคะ
ถ้าสมมติเราไม่มัดแบบเนี้ย
ตัวหนึ่งก็ประมาณสี่พันถึงห้าพันนะคะ
เวลามันดีดลมมันก็จะดีดอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะแพนลง
อืม
ว่ามันจะงอข้างหน้ามันจะแพนเราต้องมัดไว้
สี่พันถึงห้าพันนะ
แล้วเป็นไงเอกดังดีไหมเอง
ดังมากดังสนั่นมาก
ชอบไหม
ชอบ
พอดีเลยกับว่านะ
และอ่า
ทอนทวงน้ำหนักดูแล้วว่าเออของเด็กลงประมาณนี้แหละเพราะว่าว่านั่นมันปีกมันอ่อนไง
ผ้าที่เอาทำว่าวเอ่อมันเป็นผ้า
ถ้าเราใช้ไม้หนักอ่ะเดี๋ยวหัวมันจะงับลงเงี้ย
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าล่มใช่ไหม
ผ้าร่ม
ผ้าล่มนะคะผ้าล่มผ้าล่ม เหมือนเหมือน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นผ้าร่มของอาร์เดสตาซื้อให้
นี่ อ่าเดอะสตาร์ที่เป็นนักร้องอะนะ
ใช่ดารา
เหรอ เขาซื้อให้ไปเจออยู่ไหนเขาถึงซื้อให้
ก็เจออยู่นะก็เจออยู่นี่แหละเจออยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ
เอาเหรออ๋อเหมือนเขาเห็นแล้วเขาชอบเหรอ
เขาซื้อมาเกือบ ก็ซื้อมาเกือบพันไปดูใน YouTube อาร์เดสตาทำว่า ทำว่าสวยจะตาย
เหรอ
ทำ YouTube เนี่ยตอนนี้ก็ทำ
อ๋อ
YouTube เนี่ยคนดูเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
ก็อยู่แถวๆอุบลนะ
พี่ทอนบอกว่าผ้าล่มอันนี้ที่อาร์เดอะสตาร์ซื้อให้นะอาร์เดอะสตาร์ที่เป็นนักร้องอ่ะ
เด็กรุ่นเด็กเออเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ไม่รู้จักหรอก
ที่เป็นเดอะสตาร์
เออ
ใช่ไหม
เขาเป็นเดอะสตาร์
แต่
อาร์เดอะสตาร์
และไอ้พวกหางนี้ไปซื้อมาจากไหน
ไอ้จะซื้ออ่ะพี่เต่าอ่ะ รู้จักพี่เต่าไหมในชมในกลุ่มน่ะที่ขายผ้าร่มน่ะพิมพ์ว่าผ้าร่มอ่ะแล้วมันจะขึ้นเลยคุณเต่าขายผ้าร่มผู้หญิง
เตาไหน ไอ้เขาขายเท่าไหร่
ม้วนละห้าหกสิบบาท
มันคืออะไรมันคือผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าคล้ายผ้าริบบิ้น
อ๋อ
มันเหมือนที่ทำกระเป๋าเส้นกระเป๋าอะ
เออหลักๆใช่ประมาณนั้นแหละ
เส้นกระเป๋าอะ กระเป๋าสะพายอะ
อืมประมาณนั้นแหละ
เหรออ๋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 อ
เออเส้นกระเป๋าอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
แต่แต่แต่ถ้าเองแบบถ้าเองแบบวันนี้เองมันต้องปรับกีนะมันต้องปรับกีแต่กีไอ้ก็ไอ้รู้ที่บาน เข้าใจไหม ยังว่าเพลิงไอ้ติ้งมอ สามสิบบาทเองจะประกาศหาเพลิงสามสิบบาทแต่มันนึกเซ็งอยู่ตัวเพลิงมวยมรวยแกเองเธอมันกี่โพย ให้ยืมเนี่ยน้อยนะมวยมรวยนะประมาณนั้น
การเล่นว่าว
เข้าใจไหม แต่จริงๆมันมาห้าสิบบาท
โอ้ยเราเสียดายจังเลยอ่ะไลฟ์สดมัน มันตัดไปเมื่อกี้อะคนดูไปหมดเลย
หายหายหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วพอเราไลฟ์สดอีกรอบนึงก็คือเหลือน้อยแล้วไม่มีคนดูแล้ว
ใช่ ใช่เอาบล็อกเลยปิดเลย
ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยโอเค
โอเค
มันเป็นเฟซใหม่ด้วยต้องเฟซ
แกถ้างั้นแกก็ต้องเอาไปตัดต่อเอาเดอร์ตอนที่เอาลงอ่ะ
ใช่
ตัดต่อได้ใช่ไหม
ได้หรือดึงได้
เออ
มันก๊อปวิดีโอได้ใน
เพราะว่า
Facebook ที่เราไลฟ์อ่ะ
นั่นแหละก๊อปได้เพราะว่าไอ้มันมี
มันบันทึกได้
มันมีคนมันมีคนทำอยู่ใน YouTube อ่ะ
โอเค
เขาบอกมา
อันนี้ให้โพสต์เลยป่ะเนี่ย
โพสเลย